ท่านสาธุทธบริษัททั้งหลายสำหรับเวลานี้ก็เป็นระยะเวลาใกล้ที่จะศึกษาประกรรมฐานคือว่ารับฟังการแนะนำปฏิการปฏิบัติประกรรมฐานแต่ถ้าว่าก่อนที่จะแนะนำวิธีปฏิบัติประกรรมฐานก็จะขอนำอบุคคลตัวอย่าง ที่ปรากฏมาในพระธรรมบทขุทกรนิกายเมื่อเล่าให้แก่บรรดาท่านพุทธบริษัทฟังก่อนเพราะทั้งนี้จะได้เป็นเครื่องศึกษาว่าปฏิปทาของท่านที่ได้บรรลุมรรคผลด้วยการอย่างใดอย่างหนึ่งว่าการบรรลุมรรคผลนั้นย่อมมีการบรรลุไม่เสมอกัน อย่างพระเรวัตในเรื่องที่หนึ่งนี่กล่ามาแล้วพระเรวัตอาศัยกายกตานุสติกรรมฐานเป็นสำคัญนั่นก็คือพิจารณายเห็นญาติของเจ้าสาวซึ่งมีอายุร้อยยี่สิบปีมีหลังกงมีผมหงอกมีฟันหลอมีหนังตกกระเกิดอาการรังงกิจร่างกาย เมื่อทราบชัดจากญาติท่านหลายว่าถ้าเจ้าสาวของท่านสมัยเมื่อแก่ลงไปจะต้องมีสภาพเช่นนี้ท่านก็เลยลังเกียดไม่มีความปรารถนาใครในการแต่งงานจึงได้แวะกข้าไปหาพระที่ข้างบ้านแล้วขอศึกษาพระกรรมฐานตั้งแต่เบื้องต้นถึงปลายโดยย่อ เบื้องต้นถึงปลายโดยย่อก็เบื้องต้นก็ได้แก่การระงับอารมณ์พุ่งสั่นปลายก็ได้แก่พิจารณาขันห้าว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราดังนี้เป็นต้นอย่างนี้เขาเรียกว่าศึกษากันโดยย่อแล้วท่านก็หลีกตัวเข้าป่าไปจเจริญพระกรมฐานจนสําเร็จอรหันเป็นพระอระหันต์ปริสัมมิทายาน สามารถนิรมิตอะไรต่ออะไรได้ตามความประสงค์นี่เป็นจริยาของท่านหนึ่งสำหรับเเรวัตน้องชายประสารีบุตรซึ่งมีอายุเพียงเจ็ดปีสำหรับวันนี้จะนำเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งที่สำเร็จอร,รหัตผลต่างกันท่านเจะของเรื่อง มีนามว่านางปตาจาราสำหรับเรื่องราคขอนางปตาจารานี้ขอนำเรื่องโดยพิสดารเมื่อกล่าวแก่บรรดาท่านพุทธบริษัทต,ตามพระบาลีดังนี้ความมีอยู่ว่าเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเส,มสมเด็จประทับอยู่ในพระเชตวันมหาวิหาร ในครั้งนั้นองค์สมเด็จพระวิชิตามานทรงปรารบพัญนางจาราเทรีเป็นต้นเหตุเหตุเช่นนั้นองค์สมเด็จพระบรมโลกเชจด้ทรงตัดเป็นใบคาถาโดยย่อว่าโยจะวัสสตังชีเวดังนี้เป็นต้นตามพ่าบาลีมีใจความว่าดังได้สดับมา นางวตาจารานั้นได้เป็นทินดาของมหาเศรษฐีผู้มีสมบัติถึง80โกดในกรุงสาวตถีและก็มีรูปงามในเวลาที่นางมีอายุได้16ปีมารดาบีดาต้องการจะรักษาเธอไว้ในที่ที่ปลอดภัยยิ่งให้นางอยู่บนปราสาทเจ็ชั้นคือบนชั้นที่เจ็ ถึงเมื่อเป็นอย่างนั้นท่านกล่าวว่าการระวังรักษาคนน่บนดาท่านพุทธบริษัทมันไม่ใช่วัตถุคนมีชีวิตจิตใจตามพระบาลีท่านกล่าวว่าเมื่อบิดามารดารักษาถึงขนาดนั้นนางก็นางก็ยังสมคบคือรักใคร่กับคนใช้คนหนึ่งที่ใกล้ชิด นี่ห้ามกายมันห้ามได้แต่ห้ามใจมันห้ามไม่ได้ <c oughs> เป็นอันว่ามีคนใช้คนหนึ่งที่อยู่ในบ้านของนางรูปร่างหน้าตาดี <c oughs> เป็นคนท่าทางอ่อนน้อมจริยาวาจาไพาระพูดจาอ่อนหวานนางก็เกิดรักคนใช้คนนั้นขึ้นมา <c oughs> ในเวลาต่อมาปรากฏว่ามารดาบิดาของนาง ได้ตกลงกับท่านแต่แก่ของชายคนหนึ่งซึ่มีชาติมีตรกูลเสมอกันยกให้เขาโดยที่ผู้ใหญ่เห็นสมควรแล้วก็กำหนดทำการวิวาคือกำหนดวันแต่งงานครั้นเมื่อถึงวันวิวาคือวันแต่งงานใกล้เข้ามานางจึงได้พูดกับคนรับใชน้น้นว่า ฉันได้ยินข่าวว่ามารดากับบิดาของฉันยกฉันให้แก่คนใตรกูลชื่อโน้นถ้าในเวลาที่ไม่ชานี้ฉันก็จะต้องแต่งงานเมื่อแต่งงานแล้วฉันก็ไปอยู่ในบ้านผัวของฉันตัวท่านเองในระหว่างเราเทั้งสองคนจะมีระความรักกันมากสักเพียงใดก็าตามที ถึงแม้ว่าท่านจะเวหาฉันถือของกำนันคือเครื่องบรรณาการไปเพื่อฉันท่านก็ไม่มีโอกาสที่จะเข้าใกล้ฉันได้ถ้าหากว่าเธอหรือว่าท่านมีความรักฉันจริงๆก็จงพาฉันหนีไปเสียในทางใดทางหนึ่งในเวลานี้ก็แล้วกัน ถ้าเวลานี้ไม่จัดการก็เป็นนั้นว่าโอกาสของเราจะหมดไปในวันหน้าไม่มีโอกาสเมื่อคนรับใช้คนนั้นความจริงไม่เช่รัก,กันเฉยๆเพื่อได้มีโอกาสร่วมรักเป็นในฐานะสามีพรัญรยากันลับรับอยู่แล้วยังได้รับปากวันดีละนางผู้เจริญถ้าอย่างนั้นแล้วก็ฉันจะไปยืนอยู่ที่ ในที่ประตูเมืองด้านทางทางทิศใดทิศหนึ่งตามที่ตกลงกันไว้ในเวลาเช้าตรู่ล <c oughs> ้อขอเธอยังออกไปด้วยใดอบายอย่างใดอย่างหนึ่งไปหาฉันที่นั้นเป็นนั้นว่ามาถึงวันนัดหมายกันแล้วเขาก็ไปกันตามนั้นชายหนุม่มก็ไปคอยอยู่ฝ่ายว่าทิ่ดเขาถ้ามาหาเศรษฐี ที่มีนามว่าะตาจาราในเวลากลางคืนเข้านอนเธอก็ห่มผ้าปอนๆคือผ้าเก่าแล้วเสย้ายผมให้ยุง่งเอารำมาทาร่างกายเอารำด้วยเอารำเนี่มาทาตัวซะให้ให้ผิวมันขมุขขมอมในเวลาเช้ามดืด จไในถือหมอดน,น้ําออกจากเรือนท,ทําทีเหมือนว่าพวกทาสีจะไปทํางานแล้วก็ได้ไปในที่นัดหมายกันไว้ในเวลาเช้าตรู่สำหรับคนรับใช้นั่นพานนางไปไกลแล้วสำเร็จการอาศัยอยู่ในบ้านแห่งหนึ่งคือว่าเข้าไปในป่า ว่าอยู่ในป่าที่อยู่ในเมืองไม่ได้นี่ความจริงขึ้นชื่อว่าความรักพระพุทธเจ้ากล่าวว่าคนที่จะแต่งงานกันมันมีเหตุสองประการด้วยกันหนึ่งปุเพสนิวาสเคยเป็นสามีพัญญาร่วมกันมาในชาติก่อนนี้อย่างหนึ่งจะเรื่องโคโคโศกเศรษฐีในประการหนึ่งก็อาศัยอยู่ความใกล้ชิดสิ่งลดกัน เป็นเหตุเห็นใจซึ่งกันและกันอย่างนี้ก็รักกันแต่งงานกันได้เนเธอเข้าไปในป่าแล้วก็ปลูกกระท่อมเล็กๆอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งไถนาในป่านั้นแล้วก็นำฟืนบ้างนำผักบ้างเอาไปขายฝ่ายลูกมหาเศรษฐีก็ถือหม้อน้ำมาแล้วก็ทำกิจมีการทำข้าวหุงข้าวเป็นต้น ในความจริงรักกันแค่อย่างเดียวเรื่องฐานะไม่มีความสําคัญเธอไม่เคยทํางานด้วยตนเองอยู่บ้านมีคนรับใช้แต่เมื่อมาอยู่กันตามลาพังเธอก็ทําได้ทํางานทุกอย่างได้แต่ใจของเธอมีความสุขเพราะได้อยู่กับคนที่เธอรักก็เสวยผลแห่งความรักของตนที่รัก คนรับใช้ในเวลานั้นท่านปรากฏว่านางตั้งคันขึ้นแล้วเมื่อเวลาที่มีคันแก่นางจืน่นอ้อนวอนสามีว่าไอ้ที่หมู่บ้านนี้นะ่ะใครๆที่อยู่ระาาละเรามันก็ไม่มีไม่มีญาติไม่มีพี่น้องที่ไหนตามธรรมดามันดา,นดาบิดาเนี่ย ยังเป็นคนใจอ่อนโยนในบททั้งหลายฉะนั้นขอท่านจนนำฉันไปยสำนักเขาวิดามันดาเถิดฉันจะไปคลอดบุตรที่บ้านแม่บ้านพ่อ,อยังไงไงท่านก็ไม่ฆ่าฉันท่านสามีก็คัดค้านว่านางผู้เจริญ นี่เจ้าพูดอะไรมารดาบิดาของเจ้านะเห็นเจ้าคงจะไม่ฆ่าเจ้าแต่ว่าเวลายเห็นฉันเขาสิดีไม่ดีฉันอาจจะต้องตายหรืออาจจะต้องถูกทรมานอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้เพราะว่าขโมยลูกสาวของท่านมาขโมยก็ไม่ใช่ขโมยยามปกติก็เวลาใกล้จะแต่งงานอยู่แล้วขโมยมาด้วยอย่างนี้ฉันไปไม่ได้ เมื่อนางอ้อนวอนแล้วแล้วเราเล่าแต่ว,แว,แว,ว่าสามีก็ไม่ยอมในเมื่อน,นางไม่รับความยินยอมจากสามีปรากฏว่าในเวลาที่สามีไปป่าในวันหนึ่งสามีเข้าป่าเธอจึงเรียกบุคคลผู้คุ้นเคยคือบ้านใกล้ๆมาแล้วก็สั่งเพราะว่าถ้าสามีคอ้ฉันกลับมาจะป่าถามว่าฉันไปไหน ขอบรรดาพวกท่านนนั้หลายเพิ่งบอกว่าฉันไปสู่ตระกูลของตนเมื่อนางสั่งคนข้างบ้านแล้วจึงได้ปิดประตูตเรือนเรือนเรียบร้อยแล้วแล้วก็หลีกไปจากบ้านแล้วออกเดินทางไปฝ่ายด้านสามีกลับมาจากป่าไม่เห็นพัญญาจึงได้ถามคนบ้านใกล้เรือนเคียงพวกคุ้นเคยกัน เมื่อได้รับทราบว่าเวลานี้พัญญาตั้งใจจะไปบ้านจึงได้ติดตามไปได้คิดว่าเราจะขอให้นางกลับเมื่อพบนางแล้วจึงได้อ้อนวอนด้วยประการต่างๆนางก็ไม่ยอมกลับเพราะตั้งใจจะไปคลอดบุตรที่บ้านนี่เป็นประเพณีของพราหมณ์ในเวลานั้นเองขณะที่กำลังอ้อนวอนกันอยู่ เร่นกล่าวว่าลมกรรมเชืวาดที่ชาวบ,บ้านเขาเรียกว่าลมเบ่งมันก็เกิดปั่นป่วนขึ้นในท้องของนางนางได้เข้าไประหว่างผุ้ไม้แห่งหนึ่งฉันได้พูดกับสามีว่านายลมกรรมกรรมเชิวาดของฉันมันปั่นป่วนขึ้นแล้วไอ้ลมกรรมเชืวาดนี่ก็คือลมเบ่ง มันนางถูกลมเบ่งมันเกิดขึ้นทุกขเวทนามันก็เกิดขึ้นหนักนอนกลิ้งนอนเกลือกอยู่ในพื้นแผ่นดินที่ตอนนี้คนที่เขาเจ็บท้องมันมีอาการเป็นยังไงอาตมาไม่เคยรู้เรื่องกันด้วยทีนะไม่เคยเจ็บท้องทางที่ดีก็ไปถามพวกผู้หญิงที่เคยมีลูกก็แล้วกัน เวลาเจ็บท้องเวลาที่ลูกมันจะออกมันเกิดทุกขเวทนาขนาดไหนขณะที่นางกลิ้งเกลียกอยู่นั่นเด็กมันก็คลอดออกมาโดยไม่ต้องมีหมอทองแย่นั่ก็ดีเหมือนกันเป็นอันว่าเมันเด็กคลอดขึ้นมาแล้วเขาทั้งสองจึงหารือกันว่า การที่จะไปสู่เรืองคนเดีกูลนั่นก็มันก็ไม่มีประโยชน์เพราการจะไปที่นั่นก็มีความประสงค์อย่างเดียวจะไปคลอดบุตรที่นั่นเวลานี้บรรุ้ก็คลอดแล้วจึงได้ตกลงกลับมาบ้านด้วยกับสามีสม็จการอยู่กันต่อไปในพระบาลีเต้งกล่าวว่าในสมัยต่อมาอีก นางก็ตั้งคันขึ้นอีกเป็นวาระที่สองนางเป็นผู้มีคันแก่แล้วก็ได้อ่อนวอนสามีเหมือนกครั้งที่แล้วแต่ว่าสามีก็ไม่ยอมตามเดิมนางเมื่อเวลาที่สามีไม่อยู่เข้าไปในป่านางจะได้อุ้มบุตรคนเดิมด้วยเ,ยเอล แล้วก็พาท้องกำลังใหญ่นะั่นะเดินออกจากบ้านไป <c oughs> <c oughs> ในการต่อมาปรากฏรสา,ามีก็ติดตามไปพบกันในระหว่างทางชักชวนให้เธอกลับ <c oughs> เป็นอันว่าเวลานั้น <c oughs> เมื่อเขาทั้งสองยังเดิน <c oughs> เดินอยู่แล้วก็อ้อนวอนกันอยู่ ท่ากล่าวว่ามหาเมฆก็ไม่ใช่ฤดูการที่จะเกิดฝนก็บังเกิดขึ้นความจริงมันเป็นฤดูแรงฝนไม่น่าจะตกฝนก็ตกอ่าฝนเมฆตกก็ตั้งขึ้นอย่างหนักท้องฟ้าก็เต็มไปด้เมฆมีท่อทานตกลงมาหมายความว่าฝนมันตกใหญ่ตกอย่างหนักสายฟ้าก็แลบ รากฏว่าโดยรอบๆมันมืดไปหมดน้ำก็เต็มไปหมดและดูฟ้าก็แหลบแผลบเสียงดังฟ้าดังคลิงครันน่ากลัวคล้ายๆกับว่าจะทำลายลงได้เธอทั้งสองให้พิ่นาศไปด้วยอำนาจแห่เงเมฆในขณะเวลาเดียวกันนั่นเองรากฏว่าลมกบมันเชียวไหวคือลมเบ่งก็เกิดขึ้นกับนางอีก นางยังเรียกสามีมาว่านายลมกรรมาจวไหวยของฉันมันปั่นป่วนขึ้นแล้วฉันไม่อาจที่จะทนต่อไปได้แล้วก็ไม่อาจจะเดินต่อไปได้ขอท่านยังรู้สถานที่ที่ฉันจะพึงคลอดบุตรว่ากสถานที่ไหนฝนมันไม่รดเปียกแล้วก็เหนือกันน้ำฝนที่มันหลั่งไหลมาเวลานี้ ขอท่านโปรดหาที่ที่นั่นให้ฉันด้วยเถิดฝ่ายสาม,มีที่มีมีดอยู่ในมือเกินเดินดูไปตรวจข้าโน้นบ้างข้างนี้บ้างเห็นผู้ไม้ซึ่งเกิดอยู่บนจอมปลวกแห่งหนึ่งเห็นว่าที่นี่เป็นที่เหมาะบนโปลวกสูงน้ำฝนไม่สามารถจะไหลท่วมมา ต้นไม้ก็เป็นพุ่มอาศัยเชิง้เงอปลวกที่มันจะงอยปลวกยอดปลวกที่มันมันเงือเชืง้อเงอ,อ,อกมาสามารถจะบางฝนได้จึงได้เริ่มตัดไม้ในเวลานั้นในขณะเดียวกันเป่งกล่าวว่างูตัวที่มีพิษร้ายกาดมันกเลื่อยออกมาจากจอมปลวกเพราะมันหนีผลเหมือนกันออกมาแล้วมันก็กัดเขา สามีเขนานำใบาตาจาราลงไปทิ้งก็บความตายในขณนะนั้นป <c oughs> รากฏว่าสรีระของเขามีสีเขียวดังกับเปลววไฟที่จะตั้งขึ้นในภายในนั้นหมายความว่ามันมีส <c oughs> ีไปหนังของตัวมีผิวไหมเพระพิษของนูมันร้ายเธอก็ล้มลงแล้วขาดใจตายที่นั้น ฝ่ายพัญญาคือประตาจารายืนคอยสามีอยู่ฝนก็ตกหนักไอ้ลกมกรรมชีวะลมเบ่งมื่อเกิดท้องมันก็ปวดสวยทุกขเวทนาอย่างสาหัสมองดูทางมาของสามีว่าสามีเขาเราไปทางนี้เมื่อไรเขาจะมาสักทีมองเท่าไรเท่าไรก็ไม่เห็นเขา เวลานั้นการคลอดบุตรมันก็เกิดขึ้นนางก็คลอดบุตรคนเดียวเป็นนั้นว่าทารกทั้งสองทนความหนาวเด็กหน่ายของลมและฝนไม่ได้ก็ร้องไห้ลั่นนางจึงเอาเด็กทั้งสองคนนั้นไว้ในระหว่างอกหมายความว่าเอาท้องในระหว่างท้อง แล้วนางก็ยืนสองขาอีกแขนนี่สองแขนเท้าลงไปกับพื้นเป็นั้นไว้ยืนยืนคร่อมลูกทั้งสองเข้าไว้เพื่อต้องการจะให้ไม่ให้ลูกทั้งสองไม่ถูกน้ำฝนที่มันตกลงมาจากฟ้าแต่ถ้าว่าจนน้ำฝนที่มันไหลลงมากับพื้นนี่มันถูกลูกตามพระบาลีทิ้กล่าวว่าร่างกายของลูก ทั้งสิ้นเป็นไปเหมือนกับใบไม้เหลืองไอ้คำว่าใบไม้เหลืองเนี่ยตัวมันซีดเพราะมันหนาวจัดความจริงมันน่าจะตายทีเวลากลางคืนท่านแม่คนหนักคลอดบุตรเสียเลือดเสียน้ำเสียกำลังลูกคนเล็กทั้งสองคนลูกคนใหม่ออกใหม่ดีสุดน้ำก็ท่วมฝนก็ตกตล,กตลอดคืนลองคิดดูท่านพุทธบริษัท ว่าการมีลูกมีเต้ามีผัวนี่มันลำบากสักขนาดไหนเป็นว่าสามีไปก็หายไปไม่เห็นกลับมาทุกขเวทนาก็เบียดเบียนใจขุงนางหนักขึ้นร่างกายคนหนาวสงสารลูกก็สงสารสงสาร,สสารตัวก็าสงสารมองเห็นผัวก็ไม่มา คืนยิงรุ่งเม,ม่อใดนอนตั้งท่ายองโยยงยกเอาร่างกายเป็นร่มบางฝนสำหรับโรคอยู่อย่างนั้นเมื่อเวลารุ่งสว่างนางจึงได้อุ้มบุตรคนหนึ่งซึ่งมีสีเหมือนกับชิ้นเนื้อคือบุตรคนเล็กใส่เสื้อเอวแล้วก็จูงบุตรคนโตด้วยนิ้วมือแล้วกล่าวว่า นี่พ่อจงมาเถิดพ่อพ่อของเจ้าเน่ยเขาเดินมาในทางนี้ไปดูทีแล้ว่าเวลานี้พ่อของเจ้าอยู่ที่ไหนนางก็พาลูกน้อยน้อยคนหนึ่งพาจูงเดินไปคนหนึ่งก็อุ้มไปไปทางที่สามีไปเมื่อตอนเย็น ขณะไปถึงที่สามีที่นอนตายอยู่นางก็เห็นว่าสามีคู่นางล้มลงตายบนจอมปลวกร่างกายมีสีเขียวตัวแข็งกระด้างนางเสียใจร้องไห้รำพันว่าเพราะสายเราสามีของเราจึางตายในวันทางเปลี่ยวเป็นนั้นว่าตอนนี้ทุกขเวทนาบีบขั้นนางอย่างหนัก ในขณะนั้นเองนางแดนติงได้ตัดสินใจว่าเวลานี้สามีของเราก็ตายแล้วที่พึ่งไม่มีเห็นจะต้องมีบิดาและมารดาเป็นที่พึ่งตอนนี้ต้องเดินทางกลับบ้านกันแน่ทำยังไงยังไงพ่อแม่จะตีจะฆ่าจะดา่าจะว่าก็ยอมทุกอย่างหมดทางแล้วฉะนั้นนางแก้วจึงได้เดินทางหวังจะไปบ้าน ขณะที่เดินทางไปมันก็มีแม่น้ําขวางหน้าอยู่แม่น้ําหนึ่งความจริงแม่น้ําแม่น้ํานี้มันไม่มันไม่ลึกแต่ไม่กว้างแม่น้ําอันนี้ชื่อว่าแม่น้ําอาจิรวดีที่เต็มไปด้วยน้ํามีประมาณให้น้ำเนี่ยมีประมาณสูงเพียงเข่าแต่ว่าในที่บางแห่งก็มีสูงเพียงนมก็ไม่ลึกนัก ทั้งนี้เพราะว่าฝนที่ตกตลอดคืนอ,อย่างลุ่งทําให้น้ำในแม่น้นํามากขึ้นมาปกติน้ำในแม่น้านี่มันจะน้อยแต่ว่าไอ้แม่น้ำในป่านี่มันเป็นต้นน้ำํำฝนตกเธอยังกล่าวจิงคิดในใจว่าน้ํานี้ไม่อาจทีเ่เราไม่สามารถที่จะ นำบุตรของเราทั้งสองคนนี้ข้ามไม่ได้พร้อมกันเพราะว่าตนเป็นคนที่มีความรู้อ่อนนี่เรียกวความรู้อ่อนก็เพราะว่าไม่เคยลำบากระบนมาเลยเป็นลูกเศรษฐีมีหน้าที่ใช้เขาอย่างเดียวในเรื่องการมีลูกมีเต้านี่ก็ไม่เคยลำบากขนาดนี้นางจึงเอาบุตรคนใหญ่วางไว้ฝั่งนี้ แล้วก็บุตรคนเล็กกุ้มข้ามฝั่งไปวางไว้ฝั่งโน้นนี่ความจริงจะไปพร้อมกันก็ได้แล้วกัหนหณาที่อุ้มคนหลุกบุตรคนเล็กไปวางไว้ฝั่งโน้นแล้วก็ณาที่วางก็ใบไ,ไม้มาปูล่เข่าแล้วก็วางลูกไว้ให้นอนบนใบไม้คิดว่าเราจะกลับไปรับบุตรครับลูกคนใหญ่ แต่ก็เธอก็มีความห่วงใยลูกคนเล็กเดินเลี้ยวไปเลี้ยวมาเลี้ยวมาเลี้ยวไปเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังอยู่อย่างนั้นในเวลาที่นางเดินมาถึงกลางแม่น้ําในเวลาเดียวกันนั้นก็ปรากฏว่ามีเหยี่ยวตัวหนึ่งบินมาในอากาศเห็นลูกชายคนเล็กค,คนเล็กของนางเข้าก็ค,าคิดว่าก่อนเนือ ยังได้โฉบลงมาแจากาศดด้วยมีความสำคัญว่าชิ้นเนื้อชิ้นนี้มันใหญ่จริงๆน่ากินเหลือเกินนางไม่เห็นเชียวเยียวเชียว,ยวโฉบลงมาอย่างนั้นเพื่อต้องการุตดนางยังได้ยกมือทั้งสองขึ้นร้องเสียงดังเรียกส่งเสียงดังเพื่อไล่นกเยวไม่ได้ยินเสียงนางนั้นเลยเพราะมันตั้งใจจะก,กินและเวลาที่มันก็กลกัน ยิงได้เฉียวเอาเด็กบินขึ้นไปสู่อากาศลูกคนเล็กไปแล้วหนึ่งคนเป็นกล่าวว่าลูกคนลูกคนโตที่ยืนอยู่ฝั่งนี้ได้ยินเสียงมันดายกมือยกไม้สองข้างได้ยินเสียงดังอย่างนั้นที่กลางแม่น้ำก็คิดว่าแม่จะแม่เรียกให้ตัวไปหาเร็วๆ ยึงได้โดดจากน้ำยิ่งได้โดดลงไปในน้ำจะไปหาแม่ท้าก็ถูกน้ำพัดไปไหลไปตามกระแสน้ำอาระบ,บันดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเมื่อน้ำพัดเด็กลูกชายคนใหญ่ไปลูกชายคนเล็กก็ถูกนกจับไปเรื่องราวจะเป็นยังไงสำหรับคืนนี้ก็หมดเวลาที่จะเอาเรื่องนี้มาเล่ากับบรรดาท่านพุทธบริษัทฟังเสร็จแล้ว เราะว่าการเวลาไม่อำนวยสำหรับต่อน,นี้ไปก็ขอบัรนดาท่านพุทธบ,บริษัททั้งหลายเตรียมตัวเตรียมใจเพื่อฟังเรื่องราวของมาหาปฏิประทานสูตรในข้อที่เรียกว่านวสีต่อไป